นี่วิธีล้างใบมีดนะคะ หลังจากเราตัดขนหมาแล้ว หลังจากคนตัดขนหมาขนมาแล้ว ตอนเย็นเราก็จะมาล้างใบมีดนี้ก่อนจะกลับนะคะ ก็คือใช้น้ำยาล้างใบมีดเทใส่กระปุกประมาณนี้ก็ได้นะคะ เออ แยกไว้ แล้วก็เปิดเครื่องจุ่มใบมีดลงไปให้โดนเฉพาะตัวปลายซี่ฟันนะคะ แล้วก็เปิดเครื่อง ตัวน้ำมันจะค่อยๆล้างสิ่งสกปรกที่อยู่ในซอกของใบปัตตาเลี่ยนออกนะคะ เปิดเครื่องค้างไว้แบบนี้ประมาณสัก อ่า หนึ่งนาทีก็ได้นะ เออ มันแล้วแต่ความสกปรกของ อ่า ใบปัตตาเลี่ยนนะ ก็ดูเห็นไหม ก่อนหน้าที่จะล้างใบมีดก็คือตัวน้ำมันเนี่ยมันจะใสๆอยู่ พอเราล้างไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเมื่อกี้ล้างไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบแล้วนะคะ มันก็จะเข้มแบบนี้นะคะ อืม ตัวน้ำยาล้างใบมีดเนี่ย พอมันตกตะกอนเราก็เทเอาเฉพาะส่วนใสออก แล้วก็เอาตะกอนที่เป็นดำๆตกอยู่อ่ะ เราก็ใช้ อ่า ทิชชู่เช็ดออกนะคะ เพราะว่าความสกปรกมันจะตกตะกอนไป ตัวน้ำมันยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะว่าพอน้ำมันมันใสแล้วอ่ะ มันก็ใช้ได้ต่อเนื่องนะคะ เออ อันนี้ควรทำทุกวันหลังจากเราตัดขนเสร็จแล้วเนาะ เพื่อที่จะเขาเรียกว่าช่วยถนอมใบมีด อ่า เนี่ยเห็นไหม พอเราใช้ขนมันก็จะติดอย่างนี้ ที่ร้านก็ใช้ตัวแปรงสีฟันนะคะ ขัดออกก่อน แล้วก็ล้าง จุ่มให้ปลายมันลงไปนะ พอเราจุ่มลงไปตัวเศษขนมันก็จะตัวน้ำมันมันจะดูดเข้าไปข้างใน แล้วตัวเศษขนมันก็จะออกมา เหมือนเขาเรียกว่าเหมือนล้างวนไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับตัวกรรไกรก็ทำคล้ายๆกัน แค่ว่าเช็ดเอานะคะ ปัดขนออกใส่น้ำมันแล้วก็เช็ด อืม แล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ ช่วงนี้ก็ที่ร้านก็จะทำประมาณนี้ ทุกวันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะจ๊ะ